คุณยายขา
ขาลูกหลา
วันนี้มีแต่ผู้จบจบพาดสีคือกันแท้คะ
โอ้ยอันคุณแม่เฮาคุณแม่บุญสวงเนาะ
เบิ่งแม่
ค่ะ
เราว่ามีไหมเราเสียเปรียบเรางอไปใส่ไหม
เสียบ่เสียงวกซ้ายงวกขวาเด้อ
โอ้เอาไม่ให้แม่เฮาเนี่ย
บ่มีเสียเปรียบเลยขาวจูนพูนอยู่
อีหยังขาวเหรอ
ฮะ ไม่ยังแม่
ทั้งเทิง
โอ้ผมแม่เฮา ขาวงามบ่แม่นยอมบ่แม่นยอมมาบ่แม่
ค่ะ ให้ไล่ล้านไหนคะแม่
ธรรมชาติค่ะ
โอ้
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเนาะ
นะคะวันนี้นะคะเป็นนะคะโอกาสดีเนาะที่มนทิลานะคะ
ค่ะ แม่น
ได้มานะคะ กลับมานะคะมีแบบบุญวาสนานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ลองครูบาอาจารย์นะอันนี้นะคะศิษย์ผู้พี่นะคะศิษย์ผู้พี่
แม่น ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะศิษย์ผู้พี่แต่ว่าคือผู้งามก็ผู้ คือผู้น้อยก็ผู้น้องสันที่บาน่ะนะ
ค่ะ
นะคะ
ไปเรียนก่อนไปเรียนน้ำแม่บุญสุ
ไปโรงเรียนค่ะ ไปโรงเรียนบุญช่วงเด่นดวง
อ๋อ
ไปย่ำเดือนหา
ก่อน
สมัยนั้นคุณพ่อท่องเจริญยังอยู่บ่แม่
ว่าก็อยู่มากเลยเนาะ
อยู่ค่ะยังอยู่นะคะ
เมื่อศาสตร์มันแหละพอใหญ่เลิ่นแล้วเป็นผู้เขียนก่อนให้มนทิลา
ค่ะ
โอ
ค่ะ
เป็นลูก้สาวหลาช่วงนั้น
ลูกสาว
โอ
เป็นลูกสาว้
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นบ่ขาดสิได้อยู่น้ำแม่ก็พอโดน เพิ่นก็เลยเพิ่นไปเจอของขลังเพิ่นก็เลยพักของเพิ่นไป
เอ้าแม่ มันก็เป็นตาแสบเนาะของขังมันก็สิบ่อยู่น้ำเลยเนาะ
อันใดเนาะของขลังอันใดพักเดาอันใด
ต้องฮะ ไก่หน่อย
รับรองว่าบ่มีซุ่มกันแล้ว
โอ้เป็นแต่น่ะไปเรียนน้ำแท้
นะคะ ฮะ ยาย
ค่ะ
รุ่นเจ้านี่สิเป็นศิษย์ผู้ใด
ศิษย์นี่โอ้น้องหลามูกสิขอเป็นศิษย์ของแม่บุญสวงเฮานี่ล่ะลำก่อน
บ่ขอละให้โลดละนี่
เป็นยังไงแม่ นะคะวันนี้เนาะนะคะเดี๋ยวเฮาสีมะยาวนะคะเดี๋ยวเอาสิทธิ์ผู้พี่จะลงนะคะสิให้สิทธิ์ให้สิทธิ์ผู้น้องนะคะนี่สิทธิ์ผู้น้องนะสิทธิ์ผู้พี่สิไปยืนเบิงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ศิษย์ผู้น้อง อันถามหมอแค้นแน่หมอแค้นเบียร์นั่นล่ะโดนเราไป
เอามาพี่อัน
มาพี่แน่บักเท่า
หัว
โดนจังไดครับ
อันแม่สิถามว่าอันยุ่นกับแม่ช่วงนี่โดนเราไป
อยู่มานี่4-5 ปีแล้วครับซัมมาปีไปสุหม่องบัดนี้มาอยู่น้ำแม่แล้วบัดนี้
โอ้แล้วบ่ไปใส่
บ่ไปใช้แล้วอยู่น้ำแม่สุมื่น
โอ้ อยู่โดนแล้ว ภาษาไทยก็ว่านานแล้วว่า
อยู่มาโดนแล้วครับ
โอ้คักขนาดกันยังวะ
บ่มีผู้ถามแม่แกมันบอกว่า
เฮ็ดจังไดแม่
ค่ะ
หลังจากนี้ไปนี่หลังจากจักน้อยไปนี่สิเฮ็ดจังไดใน
ค่ะ
ค่ะ
ทีมงานนี่แต่ว่าถ้าบ่แม่นมนทิลาไปแม่ใหญ่หัวขาวเนี่ยบ่ได้มาง่ายๆเด้อ
พูดน่ะ
บ่คือนิทานหมาขาวเด้อ
ป้าถมอันนั้นไม่อังคณางคุณใช่ได้นั่นน่ะก็พอปอ
อ๋อนั่นตั้งหากอีกนั่นจุหนึ่ง
ไอ้จุ
โอ้
มันคนละนอมันคนละก่อคนละจุ อันนี้แหนงหนึ่งอีกเจาะหนึ่งอีกตั้ง
เมน
นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะได้เจอกันกับทุกท่านนะคะคุณแม่
หากจ้ะ
ค่ะ
เนาะนะคะป้าหมอแค้นอันเจ้าขึ้นหน้าตาดีทยุบานใดคะ
เมน
โอ้บ้านอยู่บ้านประโคครับบ้านประโคสาวงามไหลตามลำน้ำนี่แหละ
บ้านปะโค
ตามก่อนลำอีแม่นี่แหละ
อำเภอเมืองบ่ลูกหล่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับ
อย่าบอกเพิ่นคักหลายที่เอาเพิ่นไปสอกเขามา
โอ้ตี โอ้ย
โอ้ยกันสิอายุกับแม่นั่นแหละพอกันไปแล้วผู้ใดสิเป่าแค้นให้แม่
บางนี้มันก็บ่ได้เอาขามันฝากไว้บ้านเนี่ยมันเอามานำเด้อ
เออแม่คืออีแม่ว่าอยู่
นะคะวันนี้เดี๋ยวเฮาให้นะคะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะคะให้นะคะ
ค่ะ
อันซีดผู้น้องนะคะ เดี๋ยวซีดผู้พี่สิไปอันฟอนไต่ห่านเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อันนะคะมอบใหม่ให้นะจ๊ะ
อ่ะมอบไม่ให้เช่นกันค่ะ
เอา ยายเพียนก็สิลงไป
สิทธิ์ผู้น้องพัน
ลงคือกันแม่เพราะว่า
สิทธิ์ผู้น้องพันผู้ใหญ่สิทธิ์ผู้พี่พันผู้น้อยซะนี่
ก็ได้ว่าแม่นสิเป็นบ้าน้ำกันเบิดซุ่มอยู่นี่บัดนี้ก็แบ่งไว้ตัวนี้
แต่ว่าคันผู้ใดเป็นลูกสาวคุณแม่บุญช่วงนี่ บ่ค่อยมีผัวดิ ฟังลำก่อนของคุณแม่บุญช่วง เด่นดวงค่ะเนาะค่ะ โอละนอ ละปันละเนยเกบายปันลัน ปันละเนยเกบายปันลันพยาเข็นคนกันในเบึงพีหมอลำพอทางอ้อนงามคำผมก็ดำเป็นลื่นบังขึ้นท่าน้ำมันแก้มเป็นวันยิ้มรับสมกับนักคารม จมูกคมผมบางล่างกะสีลอลอผู้สาวเห็นกะควกพอท่วงว่าพี่หมอลำสวย ส่วนนิ้วตีนนิ้วมือกะสวยรวยสวยกะสวยพันโลคนเมื่อตัวบนได้แล้วมันหันมันกันในซ้อมเอาเด็กเด็กมาลำเศร้าบานหาเล่าทองไข่บัดขี่ไรเงียวไรเลี้ยวตนจัดลงผำบ่ต้องถามว่ากะเป็นบอนเอ็นสีพันพันขั้นบ่เสียกจำกัน ให้ทาย แม่ โอ้โห ละนอ นวลนวล เอ้ย เสียงแค้นยังบ่สิ้น เสียงพินยังบ่ลาเอกลักษณ์คาลำเฮามีเทแต่อีสานพนาวา ไอ้ว่าเมืองอีสานเศร้าอยากจุงแขนเจ้ามาเบิง เสียงแค้นดังจนจน เสียงพินดังจนจนดนตรีหันเจ้าเจ้ามันสิเศร้าจังใดล่ะพี่น้อง อามวนน้ำกันพี่น้องมือนี้ เพิ่นว่าผู้ใดได้ยินเสียงปีเสียงแค้นเสียงดนตรีใจห่าวใจซื่นผู้นั้นสิสุขภาพดีพะนาวา แม่นว่า นอนไห้ แม่นว่า นอนไห้มือนี้ฉันมาเห็นเจ้าภาพตกแต่งหัวใจย้อนแยงแยงขึ้นนี่ดิฉันจุลีลัดเคยได้ไปลำงันเจ้าภาพไปบอนบ่เห็นว่าใส่ซองคือนี่ดังเห็นตลอดบริเวณคุ้มปากวังพินสวยสาดเอานี่คุ้มควงพวงผักเบิงบันไดกะงามแววตาสั่งงาสมไหลเด้สมไหลเด้สมกับน้ำเพิ่นว่าอย่าคุ้มกองบุญจ้างจุลีรัตอีกที่รุ่นเสียวแต่ค่ายอ่อเพิ่นฉันพ่อใจด้วยศรัทธาตกแต่ง ตกแต่งแป้งปลาลำหาบเจียงเตรียมตู้หูเตียงมีขบเจียงมีขบเจียงละยังโกโอตะเฮงโอไตแพ้ปากกะหิซุ้มพับขีประโพงลงไหว ในพามเพียงแสงตะเขียงไต่ซองในพามเพียงแสงตะเขียงไต่ซองอุปกรณ์พี่น้องมองได้ทั่วถึงอึงตึงกวงปวงชาติเจ้าชนอึงตึงกวงปวงชาติเจ้าชนคนบ่มีลำลูกอ่างออกันแน่นบางคนเป็นก็มีกันห้องนั่งบางคนเป็น คนเป็นก็มีกันห้องนั่งบางคนนั่งทอดถึงอินเท่าไก่เสาพวกผู้เฒ่าก็เป็นแบ่งเป็นซุ้มพวกผู้เฒ่าก็ผ่านแบ่งเป็นซุ้มมีสุขขุมมีสุขขาระเบียบการเป็นเก่าเสาใส่สู่เสาใส่สู่บ่สู้สีเอินดาเอินดากิริยาเรียบร้อยผู้ชายเราบ่สนเสียงเรื่องผู้นี้ตามที่เคยเห็นมันลดเป็นเสียงแซวแต่เห็นมาแล้วเซลซุ่มท่าบางคนก็เอินใส่เซลซุ่มท่าบางคนก็เอินใส่ใส่หมอลำจุลีรัตกูอยากจับตอกคนเล่าดีบากะมีมาบ้านนี้สุภาพดีปานยังมาบ้านนี้สุภาพดีปานยังมังกุศลจริงๆว่าอย่าหายิงใส่พร้อมอีกอย่างหนึ่งขอบพระคุณเด้อค่ะ เด้อค่ะล้างจะมีงานหนา งานหนาสิมาลำไผ่ไม่ขั้นพอไงอยากได้ไม่ไงอยากได้ให้ไปเบาบ่ว่ายัง มายังให้ไปเบาบ่ว่ายังอ่ะ แม่นบานอนนายแม่นบานอนนายคัดกันลำนี้กันลำนี้มันมีหลายท่ากันลำนี้มันมีหลายท่าสมมุติเจ้าเป็นตาคอยเป็นคนถือเมื่อยมากกะสิบือฟาดนี้เข้าป่าเจ้าเป็นงาทั้งข่อยเป็นแหนงเจ้าเป็นงาทั้งข่อยเป็นแหนงเจ้าเป็นแดงทั้งข่อยเป็นข้างเจ้าเป็นดังทางข่อยเป็นไม่ต้องน้ำกันไปสุดกกสุดยันเจ้าเป็นเวลาทางข่อยเป็นหวีเจ้าเป็นเวลาทางข่อยเป็นหวีขันเด้อพี่เด้อพี่ขันเจ้าเป็นพ่อที่แท้หัวออกปวดเศร้านี่นางก็ที่เป็นคนสวดคนสวดให้สินอุปปูอุปปูเจ้าเป็นป่วยพันโลกคอยที่เป็นป่วยไข่หมอนั่นเด้อบ่ตีน้อยตีใหญ่ละบ่ว่ามันเลยสมมุติเด้อว่าพี่ชัยลำให้เป็นลูกเคยสาวพี่นางก็สิเป็นแม่เฒ่าท่านลูกเคยทำผิดแม่เฒ่ากะสิเว้า สิเว้าอย่างเต็มอัตตาให้ลูกเคยสมมาไหววอนรูปนอกขั้นเด้อพี่เด้อพี่ขั้นเจ้าเป็นพี่ปอบพี่ปอบคอยสิเป็นหมอทำฟาดด้วยเสพระคำครับมีตีทรง เอานั่นเด้อให้มันแล่นลงทงลงทงขี่แตกเป็นสายเอาแต่เป็นกับไตนำกันทั้งคู่ในมือนี้เอาละแต่หงแต่โหพาลองพาลำเจ้านั่นเด้อมักตำกะสิตำเบาตีมเบาว่าเจ้าเป็นตาเป็นตาคอยเป็นข้าวสารเจ้าเป็นลำตาลีเป็นน้ำบอยเฮ็ดเด้อพี่เฮ็ดจังไดกะสิหอยที่หอยละต้องแต่งติดตามบ่ต้องเลือหายามบ่ต้องเลือหายามไปใส่ไปด้วยไปด้วยเจ้าเป็นคนป่วยคอยสิเป็นหมอยากะสินำรักษาเอาไข่กินก่อนไปได้หมดทุกวันว่าคัดค้านหัวใจมักแนวใดเอาที่บ่หามมักแนวใดเอาที่บ่หามเจ้าเป็นน้ำนางเหลาเป็นบัวเจ้าเป็นน้ำนางเหลาเป็นบัวน้ำขึ้นเพียงหัวบัวขึ้นไปมากขันเด้อพี่ขันน้ำขึ้นเพียงปากเพียงปากบัวต้องเพียงตาขันนั่นเด้อ นั่นเด้อน้ำใบสามว่าขันนั่นเด้อน้ำได้สามว่าสามว่าบ่ต้องได้เสียจังใดก็สิขี่คอเจ้าเรื่อยไป เรื่อยไปว่าจะชอบทางใดเชิญคุณเดินก่อน เต็งเล่งเต็งเล่งเจเล่งเต็งเต็งเจ้าเต็งเล่งเตเล่งเต็งว่าเจ้าเก่งพี่ใช่เอ้ยละคันว่าเจ้าเก่งว่าเจ้าเก่งมาผูกแขนติดกันคอยดึงเจ้าด่านแมนไพละสิเก่งเต็งเล่งเต็งเล่งเตเล่งเต็งเต็งเจ้าเต็งเล่งเตเล่งเต็งผู้ชายเก่งสิไปเงืดจังมันผู้ชายเก่งสิไปเงืดจังมันว่าแต่ให้มันดันยานบ่พอสิเถื่อย่านแต่เหือแตกออกเป็นสายยันแต่เหือแตกออกเป็นสายให้เจ้าของนอนตายไปแดงเป่งเป่งเต็งเล้งเต็งเล้งเตเล้งเต็งเต็งเจ้าเต็งเจ้าเต็งฮะเล้งเตเล้งเต็งพี่ชายเอ้ยให้เจ้าเข่งเจ้าเข่งไว้แน่สายหำสายหำอย่าสิให้มันตามตูดไหลข่อยนายเต็งเล้งเต็งเล้งเตเล้งเต็งเต็งเจ้าเต็ง เจ้าเต็งอะเล้งเตเล้งเต็งเจ้าสีว่าโอ้ยข่อยบ่เข่งบ่เข่งไว้ดอกสายหำใส่หำไว้ถ้าให้มันตำตูดหมอลำนี่เต็งเล้งเต็งเล้งเตเล้งเต็งเต็งเจ้าเต็งอะเล้งเตเล้งเต็งพี่ชายเอ้ย ชายเอ้ยนี่คันว่าเจ้าเก่งว่าเจ้าเก่งมาผูกขนติดกันว่าเจ้าเก่งมาผูกหวยติดกันคอยถึงเจ้าดันคนไผขาดก่อน